ก็วันนี้เป็นงานแรกเลยค่ะที่รับเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นงานที่เหมาะสมกับน้องด้วย คือรู้ว่ามาแล้วน้องจะมีความสุข เพราะว่าทุกครั้งที่เขามาที่นี่เขาก็จะแบบ happy มากตื่นเต้นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เขาสนุกสนุกไหมคะ
เขารู้ไหมครับว่าต้องมาออกงานอย่างงี้พี่แอฟ
ตอบ ค่ะ ไม่ทราบหรอกค่ะ ก็เขาก็สำหรับเขาก็คือแบบพามาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สนุกไหมคะ บอกพี่ๆที่สนุกไหม เอาก่อน
จริงๆตัดสินใจนานไหมคะพี่แอฟกว่าจะพาน้องออกงาน
ก็นานนะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นงานแรกหลังจากนี่ก็2 ขวบกว่าแล้วอะค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกค่ะอยากเลือกงานที่เขามีความสุขที่เขารู้สึกเหมือนเขาไม่ได้ทำงานนะคะ
ก่อนหน้านี้เองมีติดต่อน้องมาเยอะไหมครับ
เยอะค่ะแน่นอนเยอะค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ ก็อยากให้เขา ทำอะไรที่เขา happy ค่ะ อันนี้ก็เหมือนเขามาเที่ยวอะค่ะ
ครับอันนี้พี่แอฟตัดสินใจคนเดียวหรือว่าพี่สงกรานต์ช่วยในการตัดสินใจในการรับงานให้น้องด้วย
ก็แอฟคนเดียวอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าการเขาก็ เคารพการตัดสินใจของแอฟอยู่แล้วค่ะอ่ะยังไม่
เก็บ
แต่วันนี้ดูเหมือนน้องออกงานเขาก็ไม่งอแงเหมือนทำ
เปิดให้เปิดให้
เวล
กิจกรรมได้
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้อาจจะแบบนิดนึงเพราะว่าแบบเริ่มนานหลายชั่วโมงแล้วเขาก็เหนื่อยง่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืม
จริงๆพี่แอฟมีเป็นห่วงหรือกังวลเวลาออก
<laughs> ค่ะค่ะ
มีห่วงหรือกังวลเวลาน้องออกงาน
ก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ไม่รู้จะเจออะไรบ้างเพราะครั้งนี้ก็ครั้งแรกแต่ว่า ก็ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงตอนนี้เขาก็ไม่งอแงก็โอเคค่ะ แล้วเขาก็ happy
หลักๆเราดูอะไรพี่ที่แบบว่าจะรับงานให้น้องอะไรเงี้ยเป็นพิเศษ
ก็น่าจะเป็นลักษณะงานที่เหมาะสมกับเด็กอะค่ะ แล้วก็รู้ว่าเป็นกิจกรรมที่เขาทำแล้วเขาจะมีความสุขค่ะ
เหมือนก่อนหน้านี้เห็นแม่พี่สงกรานต์ไม่ค่อยอยากให้ออกงาน
เยอะค่ะค่ะ
หมายถึงแม่พี่สงกรานต์ไม่ค่อยอยากให้ออกงานอย่างวันนี้ออกงานเพราะว่าอะไร
ใครบอกนะคะ
ก่อนหน้านี้
แม่อะค่ะไม่คุณแม่พี่สงกรานต์ไม่ค่อยอยากให้ออกงานเท่าไหร่
แม่ อ่า
อันนี้ของอาวิล
คุณแม่ของคุณสงกรานต์ไม่ต้องการให้ออกงานไม่เคยทราบเลยค่ะ
อันนี้ของอาวิลอันนี้ของอาวิลอันนี้ของอันนี้ของ
ราคาจากที่ไหนคะยังไม่เคยได้ยินเลย
อันนี้ของอาวิล
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะของแอเรียลค่ะของแอเรียลลูก
แล้วพี่สงกรานต์ว่ายังไงบ้างครับวันนี้น้องมาออกงาน
ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
จะเปิด
เขาแบบว่าตื่นเต้นแทนน้องไหมน้อง
จะเปิด จะเปิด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 
ตื่น จะเปิดค่ะ
เปิดค่ะ
พูดเพราะๆค่ะ นะคะเดี๋ยวเปิดให้ค่ะ
<chuckles>
หลังจากนี้ล่ะครับพี่แอฟจะมีแบบบ่อยๆไหมครับจะมีเรื่อยๆไหมครับ
อันนี้
อุ้ย อย่างที่บอกค่ะก็แล้วแต่ลักษณะงานที่ติดต่อเข้ามามากกว่าว่าเป็นแนวไหนค่ะ
ถ่ายแบบจะได้เห็นน้องไหมครับเพราะช่วงนี้น้องก็โตขึ้นมากแล้ว
แล้วแต่เขาค่ะแล้วแต่เขา
แฟนๆเรียกร้องอยากเห็นแบบน้องแบบถ่ายแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คนนี้ตอนนี้เป็นโรคอายกล้องค่ะคุณแม่ถ่ายก็แบบไม่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็
อ้อเออ
แล้วแต่อารมณ์บางทีแบบคนอื่นขอถ่ายยังถ่ายง่ายกว่าแม่ขอถ่ายเลยค่ะ
อืม
ตอนนี้กี่ขวบแล้วคะพี่เห็นพูดเก่ง
2 ขวบ 2 เดือนค่ะกำลังจะ3 เดือนแล้วค่ะ
แล้ว ฒนาการเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้พูดเก่งค่ะ พูดเยอะแล้วก็ซนมาก แล้วก็เริ่มเข้า Terrible 2 ก็เริ่มแบบมีเหตุผลของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เห็นว่าก็แบบน้องแบบค่อนข้างที่จะจดจำในช่วงนี้ใช่ไหมครับแบบใครพูดอะไรก็จะจำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่มีกังวลไหมครับกับเรื่องนี้
ก็ถึงพยายาม เลือกสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมรักสวยรักงามด้วยไหมครับเพราะเห็นแบบเอาส้นสูงพี่แอฟมาใส่เนาะ
<laughs> ใช่ใช่
อืม
บางทีก็ห้าวบางทีก็สวยใช่ไหมคะ เอาไงคะ
อันนี้ของอาเวล
เขินเขิน
ของแอเรียลค่ะค่ะ
ส่วนตัวเราอยากจะแบบดันให้น้องมีผลงานในวงการไหม
อุ๊ยไม่หรอกค่ะเขาเพิ่ง2 ขวบเองค่ะ
งเงือก
หมายถึงว่าก็
งงูอยู่ไหน
นางเงือกเดี๋ยวกลับเข้าไปดูค่ะ คือตอนนี้งองแงเพราะเมื่อกี้ดูโชว์นางเงือกมาอยากกลับเข้าไปดู เดี๋ยวกลับเข้าไปดูนะ คุยกับพี่ๆก่อนนะคะ นะ
เออ
นะคุยกับพี่ๆก่อนเดี๋ยวกลับเข้าไปดู
พี่แอฟเห็นแบบน้องแบบว่าแบบเขินอายกล้องแต่เวลาแบบมีกล้องถ่ายอย่างเงี้ยก็จะแบบเล่นกล้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยใครสอนเขาอะครับพี่
เอาเวลเอาเวลของเอา อันนี้ของอะไรอัน
ค่ะ
แอฟ
นี้ของอาเวล
ใช่ค่ะ ไม่ได้สอนแล้วค่ะเด็กก็ต้องปล่อยไปตามธรรมชาติ
จะเปิดจะเปิดจะเปิดจะเป
แต่ถ้าเกิดเป็นพี่แอฟถ่ายนี่ไม่มองเลยใช่ไหมครับ
ิด
ก็แล้วแต่อารมณ์ค่ะ แล้วแต่อารมณ์
เออแต่น้องก็ชอบ
<laughs> ใช่ค่ะ
อืมช่วงนี้น้องแบบเป็นไงบ้างครับแบบว่าพัฒนาการนอกจากแบบเล่นอะไรกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็ตอนนี้เพิ่งเริ่มไปโรงเรียนค่ะเขาก็ชอบค่ะ
อันนี้ของอาเวล
ชอบไปเรียนรู้แล้วก็ทำกิจกรรมที่โรงเรียน ชอบอยู่กับคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลับมาจะเล่าเรื่องคุณครูมากกว่าเล่าเรื่องเพื่อน
เรียกว่าติด อ๋อแสดงว่าติดคุณครูค่อนข้างมาก
ใช่ค่ะ ติดครูค่ะ
นี่อย่างนี้แบบร้องแบบอยากไปเรียนตลอดเลยไหมครับพี่
อยู่ไหน
อ๋อ
พัทยาอยู่ไหน
อ้าวเดี๋ยวสิคะ